สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องมาถ่าเบิ่งเลยจ้าพี่น้อง ว่าเอาไข่มดแดงแบบใด เบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง พี่น้อง นะ โอ้โห อีพ่ออีแม่
ค่อยๆ อย่าเขย่าแฮง พี้ เหี่ยวมันออกพี้
ไหนอะ
พี้ ห้อยเหี่ยวมันออก ค่อยๆ โอ้ เขย่า เขย่า เขย่าหน่อยนึง เขย่าอีกหน่อยนึง เขย่าอีกหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวหนีก่อน ยกฮังมันหนีก่อน
โอ้ย โตมันนำ
อย่าให้กระแป๋งขวมเด้อ เออ ที่ เออ
โอ้โห
ข้างใต้เอาบ่นั่น หรือสิปล่อยมัน
โอ้ย ปล่อยมันเลย เอาไว้
เอานั่นใส่ เอานั่นใส่
เอาไว้เนี่ย
เอาแนวใส่ แนวใส่ แนวใส่กัน
แป้ง แป้ง แป้ง
แป้งอยู่พุ้น แป้งอยู่พุ้น
ว้าย ใส่เขาหูกว่า
คือบ่เอาแป้งมันมานำ
นี่เด้อ แป้งมันเอามาอยู่
นี่ นะ นะ
<laughs> จ่าเล็กหัว
โอ้ย
จ่าเล็กหัวแล้ว หัวแล้ว
โอ้ย โอ้ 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 โอ้
ยกหนี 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 ยกหนีกัน
โอ้ย หัวเฮา เฮ้ย หัวเฮา
แน่ หัวอีกบ่ เดี๋ยวมีแก้ผ้า
เอา นี่อันพี่น้อง เอานี่อีกข้างนึงพี่น้อง เบิ่ง ว้าย
ฟ้าว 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 ค่อยๆ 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 ค่อย
ๆ นี่ตรงไป โอ้ย โอ้ย
ค่อยๆ อย่าเขย่าแฮง อย่าเขย่าแฮง โอ้ย เขย่าแฮงโพดเฮ้ย
โอ้ย ค่อยๆ คุณน่ะ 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 โอ้ย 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 โอ้ย
อีกทีหนึ่ง เร็วๆ เร็ว
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย
แล่น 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 แล่น
บ่ไหว บ่ไหว บ่ไหว
เดี๋ยวมีแก้ผ้า เดี๋ยวมีแก้ผ้า
ตาย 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 กูตาย กูตาย
โอ้ โอ้ ว่ะ
ตาย ตาย